เงินเฟ้อสูง ธนาคารกลางเร่งขึ้นดอกเบี้ย โลกเดินหน้าเข้าสู่ recession ลงทุนอย่างไรดี คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Investment หนึ่งศูนย์หนึ่ง by BeautyInvestor นะคะ หลังจากที่เศรษฐกิจทั่วโลกเนี่ยมีโอกาสเดินหน้าเข้าสู่ recession นะคะ หรือว่าภาวะเศรษฐกิจถดถอยกันอีกหนึ่งรอบนะคะ เนื่องจากแบงก์ชาติต่างๆเนี่ยก็เร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายเพื่อควบคุมอัตราเงินเฟ้อที่เร่งตัวขึ้นนะคะ ดังนั้นในคลิปนี้นิกกี้จะมาเล่าให้ฟังค่ะว่า recession คืออะไร แล้วควรลงทุนอย่างไรดี ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนจะไปรู้จักกับภาวะ recession เพื่อนๆต้องทำความรู้จักกับคำว่า จี ดี พี หรือว่า Gross Domestic Product กันก่อนเลยนะคะ Gross Domestic Product เนี่ยแปลเป็นไทยนะคะ ก็คือว่าผลผลิตมวลรวมในประเทศ ซึ่งก็จะเป็นการนับรายได้ที่เกิดขึ้นในประเทศเท่านั้นค่ะ โดยไม่สนใจว่ามาจากสัญชาติใดก็ตามนะคะ โดยการคำนวณ จี ดี พี เนี่ยก็มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม วิธีแล้วค่ะ วิธีแรกก่อนเลยนะคะ ด้านรายได้วิธีที่สองนะคะก็คือด้านรายจ่าย และวิธีที่สามค่ะ ด้านผลผลิตนั่นเองค่ะ แต่ที่เราจะรู้จักกันนี้ก็คือด้านรายจ่ายกันนั่นเองนะคะ การคำนวณ จี ดี พี ด้านรายจ่ายนะคะคำนวณมาจากสูตรแบบนี้ค่ะ C บวก I บวก G บวก X แล้วก็เอาไปลบกับ M นะคะ โดย C เนี่ยย่อมาจากการบริโภคหรือว่า consumption นั่นเองค่ะ I ก็ย่อมาจากการลงทุนนะคะ หรือว่า investment ค่ะ G อ่ะย่อมาจากการใช้จ่ายภาครัฐค่ะ หรือว่า government spending นะคะ ส่วน X เนี่ยย่อมาจากส่งออกค่ะ หรือว่า export นั่นเองค่ะ และสุดท้ายค่ะ M ย่อมาจากนำเข้าหรือว่า import ค่ะ ทีนี้เรามาทำความรู้จักในส่วนของคำว่า recession กันบ้างนะคะ หรือว่าภาวะเศรษฐกิจถดถอยกันนั่นเองค่ะ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยต้องบอกว่า recession เนี่ยก็คือภาวะที่ จี ดี พี ติดลบกันติดต่อกัน สอง ไตรมาสนั่นเองค่ะ แต่ว่าในบางครั้งใน จี ดี พี อาจไม่ได้ติดลบติดต่อกัน สอง ไตรมาสนะคะ แต่ว่าอาจจะติดลบแบบไตรมาสเว้นไตรมาสแบบนี้ค่ะ ซึ่งเราก็อาจจะนับว่าเป็นการเกิด recession ได้เหมือนกันค่ะ ถ้าเหตุดังกล่าวเนี่ยกินระยะเวลานานเป็นปีๆค่ะเมื่อเราเข้าสู่ภาวะ recession นะคะ สิ่งที่ตามมาก็คือคนจะเริ่มไม่อยากจับจ่ายใช้สอยค่ะ ของเนี่ยก็จะขายได้น้อยลงนะคะ กิจการต่างๆก็จะชะลอการลงทุน คนเนี่ยก็ตกงานมากขึ้นค่ะ ด้วยเหตุการณ์นี้นะคะ ก็จะวนเป็นลูปลูปนี้นะคะ เรื่อยไปเลยนะ ทำให้เศรษฐกิจแย่ลงไปเรื่อยๆนั่นเองค่ะ ถ้ารัฐบาลหรือว่าธนาคารกลางไม่เข้ามาแทรกแซงค่ะ คำถามถัดมาคือว่าแล้วเราเนี่ยควรลงทุนอย่างไรดีในภาวะ recession นะคะ วันนี้นิกกี้มีแนวทางมาฝากกันทั้งหมด ห้า ข้อด้วยกันค่ะ ไปเริ่มกันที่ข้อแรกก่อนเลยนะคะ ก็คือว่าห้ามจับจังหวะตลาดค่ะ เนื่องจากว่าไม่มีใครรู้ว่าตลาดเนี่ยจะถึงจุดต่ำสุดเมื่อไหร่นะคะ หรือเราเนี่ยผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วหรือยังเนี่ยไม่มีใครรู้เลยค่ะ เพราะระหว่างการเกิด recession เนี่ยนะคะ ทุกสินทรัพย์เนี่ยจะมีความผันผวนมากกว่าปกตินั่นเองค่ะ ดังนั้นการจับจังหวะตลาดเนี่ยอาจทำให้เราเสียโอกาสการลงทุนได้นั่นเองค่ะ ข้อที่สองค่ะ stay invest หรือว่าลงทุนอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ แม้ว่าการจับจังหวะตลาดจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่ในภาวะ recession นะคะ แต่สิ่งที่ควรทำต่อไปก็คือการลงทุนอย่างต่อเนื่องเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วการลงทุนในภาวะ recession เนี่ยมันมักจะตามมาด้วยผลตอบแทนมหาศาลเมื่อเวลาผ่านไปค่ะ โดยกลยุทธ์ที่ใช้ได้ดีนั่นก็คือการทำ ดี ซี เอ นั่นเองค่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่ยังไม่รู้จักคำว่า ดี ซี เอ หรือว่า ดี ซี เอ มันคืออะไรนะคะ และทำให้เรารวยได้อย่างไรนิกกี้เนี่ยได้ทำคลิปแยกเอาไว้ให้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ที่ด้านบนนะคะ แล้วก็ description ด้านล่างนั่นเองค่ะ ข้อที่สามค่ะ เลือกลงทุนในสินทรัพย์ที่คนต้องใช้ทุกภาวะตลาดเลยค่ะ หุ้นในกลุ่มสินค้าจำเป็นนะคะ ลงทุนในหุ้นที่มีแบรนด์แข็งแกร่งนั่นเองค่ะ แล้วก็มีคุณภาพสูงด้วยนะคะ ทั้งในแง่ของกำไร ยอดขาย กระแสเงินสด และสุดท้ายค่ะ ลงทุนในหุ้นที่มีการเติบโตแข็งแกร่งสม่ำเสมอค่ะ ดังนั้นถ้าเกิดเราแบ่งออกมาเป็น sector นะคะ ยกตัวอย่างเช่น หนึ่งเนี่ย หุ้นในกลุ่มอุปโภคบริโภคหรือว่า utilities ค่ะ สอง หุ้นในกลุ่มสินค้าจำเป็นหรือว่า consumer staple นะคะ สาม กลุ่มของ healthcare ค่ะ โดยเฉพาะกลุ่มยาแล้วก็โรงพยาบาลนะคะ และสุดท้ายค่ะ สี่ หุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีนั่นเองค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ หลีกเลี่ยงหุ้นหรือว่าสินทรัพย์ที่อ่อนไหวต่อวัฏจักรเศรษฐกิจนะคะ หรือว่าพวกสินค้าฟุ่มเฟือยหรือว่าสินค้าที่ไม่จำเป็นนั่นเองค่ะ เนื่องจากจะเป็นกลุ่มแรกๆเลยนะคะ ที่คนชะลอการใช้จ่ายนั่นเองค่ะ เช่นอะไรบ้าง อันแรกก่อนนะคะ หุ้นในกลุ่มการเงินนะคะ หรือว่า financial นั่นเองค่ะ สอง หุ้นในกลุ่มสินค้าฟุ่มเฟือยหรือว่า consumer discretionary นะคะ สาม หุ้นในกลุ่มพลังงานหรือว่า energy ค่ะ และ สี่ สุดท้ายนะคะ สินค้าโภคภัณฑ์หรือว่า commodities นั่นเองค่ะ ข้อสุดท้ายข้อที่ห้าค่ะ กระจายการลงทุนนั่นเองค่ะ เนื่องจากว่าการลงทุนในสินทรัพย์เพียงไม่กี่ชนิดเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยมีความเสี่ยงมากจนเกินไปนะคะ แล้วก็อาจทำให้เราขาดทุนเป็นจำนวนมากๆนั่นเองค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ การกระจายการลงทุนเนี่ยยังช่วยลด downside ให้กับเราได้อีกด้วยค่ะ แต่สำหรับใครที่พอร์ตยังแดงอยู่นะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าควรจะทำอย่างไรดีค่ะ นิกกี้ได้ทำคลิป ห้า วิธีรับมือพอร์ตแดงเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ สามารถตามมาดูกันได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้ค่ะนิกกี้อยากจะฝากเพื่อนๆเอาไว้แบบนี้นะคะว่าตลาดหุ้นเนี่ยมันมักจะปรับตัวลงก่อนการเกิด recession เสมอเลยนะคะ แล้วก็มักจะปรับตัวขึ้นก่อน recession จะจบด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นการลงทุนในภาวะ recession เนี่ยต้องอาศัยการวางแผนทางการเงินที่ดีมากๆเลยนะคะ รวมถึงต้องกล้าลงทุนในเวลาที่ทุกคนเขากำลังกลัวกันอยู่แล้วค่ะ และที่สำคัญค่ะต้องอดทนรอได้นะคะ เพราะว่าไม่มีใครรู้เลยว่าแต่ละรอบเนี่ย recession จะกินระยะเวลานานเท่าไหร่นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ถ้าใครชอบคลิปดีๆแบบนี้นะคะ แน่นอนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้นิกกี้แล้วก็ทีมงานด้วยนะคะ แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้นิกกี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ